โอ้โห นี่นะครับสวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับอ่าเป็นบอส เอ็ม อี แปดสิบ นะครับใครที่ซื้อขายกัน JUMBOH GUITAR FIRE ก็จะรู้ดีกันอยู่แล้วว่าจะต้องอ่า set up เสียงให้ด้วยนะครับอ่ะมาดูเลยเสียงแรกเป็นเสียงอะไร เสียง clean นะครับเสียงแรกเป็นเสียง clean อันนี้คือต่อเข้าหน้าตู้เลยนะครับหน้าตู้ Marshall อันนี้เลยนะครับอ่าแล้วเรามีทั้งหนึ่งดอกสี่ดอกสี่คูณสิบสองอะไรเงี้ยมีหมดนะครับ วันนี้เรา set up กับอ่า PRS PRS ค้างคาวนี่เลยครับแจ๋วๆเลยนะครับ อ่ามีหลายเสียงก็เป็นพวกคอรัสบ้างนะครับกด control ก็จะเป็นคอรัส อ่าอีกอันนี้ก็เป็นพวกเสียงว่าคั้นๆหน่อย อ่าไวโซโล่อะไรแบบนี้อ่ะต่อมาก็เป็น rhythm นะครับรุนแรงรวดเร็วแต่กระชับนะครับอ่าต่อมาเป็นโซโล่นะครับ อ่าโซโล่ก็จะมี delay มี reverb นวลๆแบบนี้ ใครที่ซื้อของกับ JUMBOH GUITAR FIRE ก็จะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับ จะต้องตั้งเสียงแบบนี้ให้ อ่าแล้วก็จะให้ดูแบบนี้เลยนี่เลยครับอ่า set up ให้ดูให้เห็นของกันแบบนี้เลย เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับมีของจริงขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับใครที่ อ่าเป็นเพื่อนใน Facebook เป็นแฟนเพจเป็นเพื่อนในกลุ่มอะไรเงี้ยก็จะเห็นบ่อยนะครับในการรีวิวเนาะ อ่านะครับก็ set up ให้แบบนี้เลยนะครับอ่าใครอยากได้ก็จัดไปนะครับสำหรับบอส เอ บี แปดสิบ หรือว่ากีตาร์อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ลองสอบถามเข้ามาได้มีเพียบเลยนะครับนู่นเลยข้างหลังเห็นไหมครับ อ่าต้องการรุ่นไหนยังไงก็ดูแล้วก็ติดตามในเพจแล้วก็ Facebook ของผมได้เลยก็จะลง อ่า ไว้เยอะมากๆเนาะอ่ะโอเคขายจริงส่งจริงชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์จัดไปครับ